ตอนนี้เรากำลังจะเข้าบ้านผีสิงกันนะคะ ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ
น่ากลัวจังเลย
น่ากลัวจัง
น่ากลัวมาก
เขายังไม่เปิดประตู
รอสักครู่
นาวินตื่นเต้นไหมนาวินตื่นเต้นไหมคะ นาวินอยากเข้า ตอนนี้ยังประตูยังไม่เปิด
มาแล้ว เตรียมตัวระวัง
เอาเตรียมตัวระวัง
มืดมากเลย มันมืดมากเลย
มันมืดมันมองไม่เห็นอะไรแล้ว วินกลัวไหม มองไม่เห็นอะไรอะป้า
อืมเดี๋ยวก็มี โอ้ย
หนูไม่ถ่ายละ
เข้ามา
มันมองไม่เห็นอะไรอะ
เดี๋ยวก็มี
เดี๋ยว มันเขาจะ
เพราะให้สายตาเราชิน
เขาจะมาจับเราไหมอะ
เวียนอยู่ ว้าโอ้ยโอ้ยนาวินกลัวนาวินตกใจ
มันไม่ตกใจ
นาวินตกใจจริงๆนะเนี่ย
เออเอาไม่ต้องกลัวลูกไม่เป็นไรแม่กับป้าอยู่ลูก
โอ้โหนี่นี่นี่ นาวินนาวินมองหน้าดินาวินมันกลัว นาวินไม่กล้าดู
นี่นี่หนูกลัวตรงนี้ค่ะ
โอ้ย
หนูไม่มองนะหนูไม่กล้ามองข้างล่าง
น่ากลัวป่ะ
เสียวเสียว
โอ้มันมันสูงอะนะมันน่ากลัว
มันเสียวอ่ะ
ก็ดูเดี๋ยวแล้วจะจะไปขึ้นชิงช้าสวรรค์กันทำไมเนี่ย
เออไว้ตาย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 กลัวกลัวค่ะ มินกลัวไหมลูก
กลัวครับ
<laughs>
มีการกระตุกนะมีกระตุกกระตุกด้วย นาวินระวังระวัง
นาวินไม่กล้ามองนาวิน
นาวินไม่กล้ามอง
นาวินดูดิ นาวินดู นาวินไม่กล้าดูเลย ว้าย นาวินไม่กล้ามอง <laughs> นาวินไม่กล้ามอง
นาวินไม่กล้ามองเลย
โอ้โหดูดิ นาวินไม่กล้ามอง <laughs> โอ้ย โยกทำไม
โยกทำไมเนี่ยโยกทำไม นาวินกลัว ไอ้นี้ค่ะ
ว้า
อันนี้เรากำลังอยู่ นะคะ เล่นเล่น โอ้วังเวงน่ากลัว
โอ้ มีเป่าลมด้วย
แม่
มีเป่าลมด้วย
เป่าหูเป่าหูเป่าลมโอ้ โอ้ โอ้
อื
ย
ม
นาวินไม่กูดูเหรอลูกมีหัวขาด
<laughs> จะนอนหลับไหมเนี่ยวันเนี้ย นาวินจะกล้านอนไหมเนี่ย
นาวินนี่ที่กลัวเลย
เออ อ่ะจบละ
จบแล้วเหรอป้า
จบแล้ว
โอ้ยออกแล้ว เอาร้องทำไม
อ้าวนาวินกลัว
อุ้ยตายแล้วลูก
กลัวจริงเหรอ
เหงื่อเหงื่อแตกเลยอ่ะลูก
อ่าป่ะป่ะป่ะไม่มีแล้วไม่มีแล้วจบแล้วจบแล้ว
อยากขึ้นนะแต่กลัว
หืมแกล้งร้องโธ่ออกทางไหนทางเนี้ย ทำเป็นแกล้งร้อง
ขอบคุณค่ะ โอ้ยตื่นเต้น โอ้ยลูกกลัว
มันเป็นตกใจอ๋อตกใจอ่ะป่ะป่ะ
ลูกกลัวลูกกลัว
อ่ะไม่ไม่เอาละ
วันนี้พานาวินมาเที่ยวไกลเลย
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
เหงื่อแตกพักๆเลยป้า
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเก็บโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึง ป้าเก็บโทรศัพท์ก่อน